องค์การบริหารส่วนจังหวัดกำแพงเพชร สร้างงานสร้างอาชีพแก่เกษตรกร จัดโครงการส่งเสริมการขยายพันธุ์พืชทางการเกษตร ต่อยอดธุรกิจเสริม เพิ่มรายได้ระหว่างรอเก็บเกี่ยวผลผลิต วันที่ 12 กรกฎาคม 2566 เวลา 11 นาฬิกา นายสุนทรรัตนากร นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดกำแพงเพชร มอบหมายให้สิบเอกดร.ณรงค์อยู่ปาน รองนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดกำแพงเพชร เป็นประธานเปิดโครงการส่งเสริมการขยายพันธุ์พืชทางการเกษตร ณ ไร่มะนาวพาร์ค อำเภอคลองลาน จังหวัดกำแพงเพชร สืบเนื่องจากจังหวัดกำแพงเพชร เป็นพื้นที่เกษตรกรรมเป็นส่วนใหญ่ และประชาชนมีรายได้หลักจากการทำนา ทำไร่ ทำสวน ซึ่งรายได้เป็นรายปี ราย 3 เดือน หรือระหว่างรอผลผลิตของผลไม้ออกตามฤดูกาล ซึ่งระหว่างรอผลไม้ออกตามฤดูกาลนั้น ประชาชนจะว่างเว้นจากการทำงานด้านการเกษตร องค์การบริหารส่วนจังหวัดกำแพงเพชร จึงได้เล็งเห็นว่าการฝึกอบรมให้เกษตรกรและประชาชน มีความรู้เกี่ยวกับการเกษตรที่สามารถทำได้ที่บ้าน เพื่อลดรายจ่ายในครัวเรือน หรือเพิ่มรายได้ในช่วงรอเก็บเกี่ยวผลผลิตทางการเกษตร จึงเป็นช่องทางหนึ่งที่จะทำให้เกษตรกรและประชาชนในจังหวัดกำแพงเพชร มีรายได้เพิ่มขึ้น โดยไม่ต้องพึ่งพาผู้อื่น จึงได้จัดโครงการส่งเสริมการขยายพันธุ์พืชทางการเกษตร เพื่อสร้างความรู้ ความเข้าใจ เกี่ยวกับการขยายพันธุ์พืชทางการเกษตร มุ่งเน้นพืชเศรษฐกิจที่นิยมกันอย่างแพร่หลาย เช่น ทุเรียนหมอนทอง มะม่วงน้ำดอกไม้สีทอง และเมล็ดพันธุ์พืชผักสวนครัว เป็นต้น เพื่อเป็นการสร้างรายได้เสริม นอกเหนือจากรายได้หลักอีกทางหนึ่ง และสามารถสร้างเองได้ที่บ้าน เป็นการขยายพันธุ์พืช ต่อยอดเป็นธุรกิจเสริมเพิ่มรายได้ ด้วยการนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง เข้ามาประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวัน เป็นการส่งเสริมคุณภาพชีวิต สร้างความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น โครงการนี้จัดขึ้นจำนวน 3 รุ่น รุ่นละ 45 คน รวมทั้งสิ้น 135 คน โดยในวันนี้เป็นการอบรมรุ่นที่ 1 มีเกษตรกรจากพื้นที่อำเภอเมืองกำแพงเพชร เข้ารับการอบรม ได้รับเกียรติจากอาจารย์จรินทร์ พรหมจักรพรรดิ อาจารย์ทวี พิเกณฑ์ และอาจารย์พิมพ์สิริ กันวิชา เป็นวิทยากรให้ความรู้